อาจารย์พัชนีไม่เคยใช้เครื่องสำอางอะไรนอกจากนี้นะคะ
ครับ อ๋อ
นี่ที่ท่านเห็นนี้นะคะ
ครับ
ที่ท่านเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือกลาวเครือ
ครับเอามาทำอะไรฮะ
แต่ไม่ใช่กาวเครืออายุปีเดียวนะ
โอ้โห
กาวเครือตัวนี้ต้องสามสิบปีขึ้นไป นะคะฉะนั้นต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือเยอรมันเขาจะใช้ กาวเครือเอาไปสกัดเขาต้องใช้ที่มีอายุสามสิบปีกาวเครือแก่มันจะมีเวลาทาแล้วมันจะเป็นยาง
อื ม
นะคะสารมันจะเยอะนะคะฉะนั้นอันนี้คือกาวเครือ
อ๋อ นี่ฮะอ๋อนี่นี่ป่นมานะฮะ
นะคะแต่เป็นเราเรามาบดละนะคะบดเป็นผงอันนี้ทำสครับดีมาก
อ๋อ โห อ๋ออ๋อนี่เหรอฮะ
ค่ะ
ขัดผิวเหรอฮะหรืออะไรฮะ
มาขัดหน้า
ขัดหน้าด้วย
ขัดหน้าก็หมายถึงเวลาเราล้างหน้าด้วยสบู่
ครับ
นะคะเราก็เอาตัวเนี้ยฉะนั้นพี่ใช้ตัวเนี้ย
ครับอืม
นะคะเอาสบู่สบู่เอ่อโฟมล้างหน้าแล้วนี่แตะแตะลงไปหน่อยไอ้นี่สามวันใช้ทีหนึ่ง
นี่นะ นี่นะกาวนี่นะฮะเป็นผงนี่ฮะ
ค่ะ ค่ะทาแขนฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ
ทาอะไรก็ตึง
ทาตรงไหนตึงตรงนั้น
ทาหู
หูตึง
เฮ้ย
<laughs> นะคะ
ทาทาแล้วที่เขาชอบทากันตรงตรงแถวหน้าอกเนี่ยฮะ
ก็นั่นแหละก็ฮอร์โมนเอสโตรเจน
พี่มีทาได้ป่ะ
ก็อยากรู้มันจะเปิดให้ดู
ว้าย <laughs> ไม่ต้องนะไม่ต้องเอาไปไปเปิดในคอร์สอบรมแล้วกันนะฮะ
นะคะ อ๋อเปิดให้ลูกศิษย์ดูบ่อย
เออเอ้ย
นะคะลูกศิษย์ผู้หญิง นะคะอ่าถ้าใครสนใจนะคะคุณเก่งหยิบซองมาโอเค
ครับเอาเอาเอาหยิบหน่อยฮะอ๋อจะมีซอง
ค่ะ
นี่นะอันนี้เป็นซองแบบเรียกว่ายังไม่ได้ติดสลากไว้นะฮะ
อ่าอันเนี้ย อ่านะคะ อ่าอันนี้เห็นไหมฮะเนี่ยทาได้เป็นใช้ได้เป็นเดือนสามร้อยบาทเอง
อ๋อ เอาจากนี่ไปอยู่ในซอง
ใช่ค่ะ
ซองหนึ่งนี่สามร้อยบาทเฮ้ย
สามร้อยบาททาได้เป็นเดือน
อ๋อนี่ที่พูดนี่คือสั่งซื้อได้ใช่ไหม
สั่งซื้อได้เลยค่ะสามร้อยบาทนะคะกาวเครือ
สั่งได้ตอนตั้งตั้งแต่เห็นคลิปนี้เลยเหรอเดี๋ยวนี้เลย
กาวเดียวนี้เลยอ่านี่โอ้โหเนี่ยอันนี้วิธีใช้
กาวเครือโอ
อันนี้นะคะวิธีใช้นะคะ
้
วิธีใช้หยิบมา
สามร้อยบาท
หยิบมานิดเดียวแค่นี้เอง
โอ้ ครับแล้วทำอะไรฮะ
นะคะนิดเดียว เราสบู่ทาหน้าเอาสบู่แล้วโฟมทาหน้าเสร็จหน้าเปียกๆเอานี่ผสมลงไปแตะๆแล้วก็ ถูไปแค่นั้นจบแล้วจะให้ตึงตรงไหนหน้าอกหน้าอกก็ไล่บ้างอะไรก็แล้วแต่ตามแขนตามอะไรถ้าแขนก็เพิ่มไปเท่าตัวก็แค่นั้นหนึ่งอาทิตย์หนึ่งใช้สามหน วันเว้นวันก็ลองพิสูจน์ดูแค่สามร้อยบาท
ตึง
นะคะ
โอ้โหถุงหนึ่งถุงเลยใช่ไหม
แค่นั้นน่ะนะคะหมดแล้วหมดเลย อันนี้นะคะ
เออ
อันนี้สกัดแล้วนะ อันนี้สิบมิลลิลิตร
ฮะ
นะคุณจะใช้เครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่ใส่ลงไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะเอาไปเพิ่มคุณภาพในเครื่องสำอางนั้นๆนะคะขวดนี้ก็ห้าร้อยบาทเป็นสารสกัดนะคะ
อืม อืม อืมอืม
นะหรืออ่าเนี่ยตัวนี้นะคะใส่เครื่องใช้เครื่องสำอางอะไรท่านก็ไปเสริม
ครับ อืมนี่แหละฮะ
คุณภาพ อ่า
อืม
พี่ก็ใช้อยู่
นี่สั่งสั่งได้ไหมเลย
ก็สั่งได้อันนี้ห้าร้อยบาทอันนั้นสามร้อยบาท
ห้าร้อย อันนี้สามร้อย
ค่ะลองพิสูจน์ดูนะคะ
เอานี่มาแล้วก็ตึงเลยใช่ไหมถ้าผู้หญิงนี่
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆ
แล้วแล้วผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายไม่มีจะตึงเพราะไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนแต่ทำให้หน้าใสได้
ไม่เป็น เอาเอา
ค่อยๆใช้
ถ้าผู้ชายซื้อไปไปทาหน้านะฮะไปแต่ไปทาหน้าอกนี่ไม่ไม่ไม่ตึง
ไม่ตึงค่ะไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน
นะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะ
ค่ะนะคะ ค่ะเอาไปลองใช้ดูนะคะ
นี่นะเออน่าน่าสนใจฮะ
ก็ลองไปอ่านสรรพคุณของกาวเครือทำหน้าที่อะไร
ครับครับอันนี้ก็เรียกว่า
นะคะ อ่าแล้วก็มีไออีกตัวหนึ่ง
อ่าเอาเอานี่ฮะ
อีกอีกสองตัวอ่านี่ค่ะ
โอ้โหนี่นี่ยิ่งกว่าคนกลางอันนี้รู้สึกจะมาหลายชิ้นแล้วนะเนี่ย
นะคะ ตัวนี้ก็คือ
บัวบก
วิตามินซี
มีทั้งบัวบกด้วยเนี่ย
สารสกัดเข้มข้นจากมะขามป้อมอันนี้เป็นสารสกัดนะคะเอาไปเสริม
อ่าอ่า อ่า นี่นะ
เอาไปเสริมเกี่ยวกับเครื่องสำอางที่ท่านใช้อยู่และนี้สารสกัดเข้มข้นจากใบบัวบก
โอ้ โอ้ อันนี้นี่ก็สั่งซื้อได้
อาสั่งซื้อได้หมดไอ้นี่พวกนี้ซองละสามร้อยหมดนะพวกซองสามร้อยหมด
โอ้โห โอ้ อ๋ออ๋อ
โทรเข้ามาถามรายละเอียดที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้
ครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวพี่จะตอบเองอันนี้พี่ต้องตอบเอง
อื มอ๋อ
นะคะ
พี่ก็จะมาคุยพี่พัชนีเลย
อ่าค่ะคุยได้นะคะ
ให้ความรู้เพิ่มเติมนะฮะ
นะคะ